I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if.
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นแต่ไอ้ซองโอ้โหเกือบตายได้นี่ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดล้มหนึ่ง
ล้มใช่ไหม ผู้หัวติดผู้หัวติด
งั้นไปชุบ
หัวติดหัวติด พี่ท็อปเปิดจุดบ้างของพี่ท็อปอ่ะ
เปิดแล้วเปิดเป็นเลี้ยวโอ้ชอบ หมดชอบหมด นี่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 พี่จะลาดพี่จะลาด
ของพูด พี่ท็อป
<laughs> อยู่ล่างอยู่ล่าง
โอ
ดูวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
้ อันนี้เขาเรียกหน้าด้านหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เขาเรียกว่าช่วยแกเป็นห่วงเป็นห่วง
เรา
เป็นห่วงเป็นห่วง
อุตส่าห์จะได้คิวไม่ได้ค่าปืนเลย
เอาเป็นห่วงได้กลัวตายเนี่ยเออถ้าตายขึ้นมาทำไงเดี๋ยวก็บ่นพี่ก็เออตายไม่ได้ช่วย
โอ้โหไม่ตาย โอ
เดี๋ยวก็บ่นว่าไม่ได้ช่วยไม่ได้อะไรเลย
้ มาร้านเราแบบนัดเดียวแบบโดนถึง20ไปนะ
ยิงไปต้อง 3-4 นัด
ไม่ใช่แล้วปังปัง
ยิงไป 3-4 นัดไงแต่มันล้มนัดแรกไง
ล้มเลย
มันล้มนัดแรกอ่ะเออก็แต่ยิงไป 3-4 นัดอยู่
ดู damage ก็รู้อ่ะโอ้ดู damage ก็รู้อ่ะ
อะไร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 
ไปดูเฉลี่ยด้วยนะไปซ้ำตรงซ้ำศพเราไม่ได้ซ้ำก็เด้อเรายิงอย่างเดียว
อ่ะดู damage ดิเนี่ย damage 2 ตัวอยู่นะ
ก็ตาท็อปซ้ำศพพี่ท็อปซ้ำศพอ่ะ
damage damage หัวเราะเนี่ยเห็นไหม <laughs> เออชอบว่าพี่จังวะ
ไม่ ต่อนะว่าซ้ำศพอ่ะ
เออคนเล่นเก่งก็ชอบว่าเฮ้ยมันขว้างอะไรของมันอย่างนั้นน่ะ ยิงไม่โดนเลยโอ้
หลังมา
เฮ้ยตัวที่สอง
เจ็บหนักพี่ท็อปอีกแล้ว
เฮ้ยหัวนัดเดียวหัวนัดเดียว
ท็อปอีก พี่ท็อปอีกแล้ว
หัว ยิงหัว
ทุกเกมอ่ะจริง
เอายิงหัว
โอ้ ไม่ต้องมาหัวละ
เอายิงหัวจริงๆเนี่ยไปย้อน
มาหัว
stream ดูด้วยนี่ เออเดี๋ยวบอกว่าพี่อีก
damage
ว่าแล้วทำไมมันง่ายจังมันมาแค่3
โอ้
คนนี่เองยิงง่ายเกิน
ชอบแบบนี้แหละลุมโทม
ผู้สาวชื่ออะไรพี่ผู้สาวชื่อ อะไรวะอ้อยเหรอ <laughs> ชื่อฟรู
สดครับคนคุยก็ไม่มี <laughs> ลงไปเหม็นตูด
ที่อื่นก็ได้วะ ที่อื่นด้วยก็ได้ แค่3 ตัวแต่แม่ง
อยู่ใต้ตีนอ่ะ
ที่นี้
เพื่อนต้องเก็บสีแล้วเดี๋ยวเราเป็นคน
ไม่ใช่แค่ 3 ตัวนะแล้วไม่ตึงด้วยตีเนี้ยโคตรซิลเลย
ลุย
เดี๋ยวนะ ดักรออยู่ดักรออยู่
อ้าวไม่ต้องซื้อไอ้บอลแล้วไอ้อ้วนมันผลิตได้
เฮ้ยเราแม่งต้องระเบิดลาดระเบิดลาด ระเบิดลาด วาย
เออมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บแต่กูว่าไม่ไหวตรงนี้กูเล่นไม่เป็น ทำไมเป็นไงล่ะ
เจ็บก็ปล่อยมัน
เป็นไงล่ะ
สามตัวก็เสียวได้นะ
ไอ้
มาเหอะไม่กลัวหรอก ไปไหนวะ ว้าย
นี่
ระเบิดไอ้มีด้วย
นี่กูเราอย่าไปยุ่งมัน
มาเหอะโผล่มาหัวแตก ไปอันแน่
ตีนกูอะดาวยังพี่ท็อปตรงเนี้ย
ดาวแล้ว
แล้วก็อยู่ในรูอยู่หน้ารูอะกูเห็นมันอยู่นะ
ต้องส่งมา damage ก่อน
โคตรต่อเลยอันนี้แบบ คิดเอาละกันอ่ะคนดูอ่ะคนดูดูเลย พี่ท็อปอะมันอยู่ในรูกูเห็นมันอยู่เนี่ย
คน damage เยอะไง
โอ้ ท็อปมันมีลูกซองกูมีไอวอล
ไม่กลัวหรอกมันวงบีบ มองบีบมัน
อย่าทำผม อุตส่าห์ไอ้อ้วนมันอุตส่าห์ปั๊มไอวอลให้
วายแพ้อย่างงี้แพ้
ซื้อหมวกเลยมันชอบยิงหัว
ไม่เข้าก็ไม่เข้าใจนะบางคนนึกมาดูแม่งไก่ว่างกากว่าง
มา ปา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  ปาปาปา
ไม่ รู้คุณเล่นเกมเพื่อความสนุกหรืออะไรคุณมาเล่นคุณมาดูคุณก็มาด่า
ปู ปูยิงกูจะหลังหักเลยนะบอกไม่น่ารัก
ด่าเนี่ย เฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวไม่รู้นะ
เจ็บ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 สวยอีกตัวนึงอีกตัวนึงเจ็บเจ็บเจ็บอีกตัวเจ็บเจ็บ
ดาวดาวดาว
เวละช่วยได้ปะวะเนี่ย เฮ้ยไม่มีระเบิดด้วย เฮ้ยเอ้าไม่เห็น จะเข้าไปช่วยซะหน่อย
อย่าไปอย่าไป
เฮ้ยมันหลังวิ่งเข้ามาหาแล้วเข้ามาหาอาบีแล้วไม่งั้นมองไม่เห็นไม่โดนยิงฟรี
เอ้าโถ
โอ้แล้วหมีภูเหมือนหมีภูเล่นเก่งอะครับ
ไม่เท่าไรหรอกพี่เราประมาทมันเนี่ยแพ้เพราะประมาททุกรอบ มันลูกซองด้วย <laughs> ต้องเข้าหัว
นิดเค มึงอย่ามาทำกูแบบนี้
ต้องเข้าหัว ต้องเข้าหัวต้องเข้าหัว
ไอ้พวกไม่น่ารักระเบิดไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยซ้ายเว้ย หัวสวยเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โหแม่งไวเกิน กระโดดยิงโอ้หลัง
ไอ้บอย
เฮ้ยมันมาซ้ายมาซ้าย หักหลบ
โอ้โห อี พวกชอบลุมโทรมมาถูกกูไป
สี่ทุ่มสาม สี่ทุ่มสามมันประมาทไงเล่นเล่นแล้วประมาทกันไงแต่มันไม่ตึงหรอก แต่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 อยู่บนสุดฝั่งซ้ายตัวหนึ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
บนสุดสองนะ
ตึ๊ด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 
บนสุดสองแล้วก็ตรงเกิดหนึ่งตัวใหม่ตาย
บนสุดซ้ายตัวฐานตายอยู่บนซ้ายสุดเลยด้านซ้ายขึ้นไปเลยมันไม่ตึงหรอก ติดเล่นเฉย
มีผู้ไม่ไปเดี๋ยวมีผู้ตายมีผู้มาแล้ว
ไปเลยไปเลยชิวๆ
รอมีผู้โง่ๆด้วยมีผู้ไม่ได้ยิงสักนัดเลย
เอ้า
เป็นไง
ผมนึกว่าอยู่บนสุดโอ้โหมันอยู่ตรงไหนวะ
ขึ้นคู่ดิขึ้นคู่ดิจะได้ไม่แพ้ นั่นแหละ
อ้าวถ้าเราตายตอนนี้เกมหน้าซื้อคืนเราด้วย กี่บาทนะดูด้วยราคามัน
หน้าเลยเราต้องเอาชนะแล้วเราแม่งไปประมาทมันเราแม่งเอา 4-0 ก็เอาได้เนี่ย
ตกขวาหนึ่ง
มันไม่ได้เก่งอะไรเลยเนี่ยล้มแล้วเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยก็บอกอยู่
ซ้ายสอง หน้าหมีโง่หน้าหมีโง่หมีโง่มา
ไม่ได้เก่งอะไรเลยตีเนี้ย เฮ้ยแม่งปืนยิงไม่ออก
แต่เราไปหาตาไป
ก็บอกแล้วไม่ได้เก่งอะไรเลยโธ่ อย่าให้เอาจริงอย่าให้
จะท็อปสายลาดครับเกมนี้
สายลัดตรงไหนหัวทุกเม็ดคร
ลาด ลาดไปั
บ
ลาดไปกี่ตัวไปดูด้วยลาดไปกี่ตัวลาดไปกี่ตัว
ไปย้อนดูได้ครับ
เฉลี่ย damage ออกมาพี่ท็อปซ้ำศพด้วยนั่น
เอาพี่ยิงหัวทุกตัวนะพี่ยิงหัวทุกตัวนะ
เอ อซ้ำศพด้วย
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมานัดทุกคนนะครับในการดูไลฟ์สดนะครับแล้วก็ พาทุกคนนะครับมาดูกิจกรรมของสายฟรีนะครับผมโอเคมาดูกันนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับนี่นะครับเขาบอกว่าวันเสาร์นี้ ก็คือ 11.00 น.นะครับผม ก็คือเขาให้ดูไลฟ์พร้อมกันนะครับดูครบรับเลยนะครับผมก็สูงสุดเนี่ยดูครบ 300,000 เนี่ยจะได้มาเป็นเจ้า skin ปืนตัวนี้ใช่ไหม โอเคแต่ผมคิดว่าน่าจะมีคนดูประมาณ 200,000 นี่แหละนะครับผมก็ เราจะนัดกันยังไงก็คือเวลา 11.30 ถึง 12.00 นะครับเวลานี้นะครับให้ทุกคนนะเข้ามาดูพร้อมๆกันนะครับในเวลานี้นะครับผมเพราะว่าบางคนอาจจะมาคนละเวลานะครับบางคนอาจจะมาตอน 11 โมงตรงนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะมาเที่ยงอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็เลยทำให้ยอดคนดูนะครับพร้อมกันมันไม่ถึงครับผม ถ้ายอดรวมนะครับคนดูเนี่ยเยอะมากแต่ว่ายอดคนดูพร้อมกันเนี่ยมันจะไม่ถึงตามจำนวนที่กำหนดเนาะนะครับผมก็มาดูในเวลานี้นะครับผมสำหรับคนที่มาตอน 11.30 น.นะครับผมให้อยู่จนถึงเที่ยงวันนะครับผมก็คืออยู่ให้ถึง 12.00 นะครับผมแล้วก็ค่อยออกนะครับผมถ้าเกิดใครมีธุระนะถ้าไม่มีธุระก็ดูยาวๆไปครับผมนะโอเคจะได้ของฟรีกันยกเซิร์ฟนะครับผมได้เป็นแบบนี้เลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาดูกิจกรรมสายฟรีกันนะครับผมก็คือ ตรงนี้นะครับเป็นปราบเซียนเวียนอาวุธนะครับผมก็คือใช้อาวุธนะครับเขาบอกว่าใช้อาวุธแต่ละประเภทในการสังหารศัตรูเพื่อรับของรางวัลนะครับผมก็คือใช้ AK เนี่ยสังหารนะครับ3คนหรือเปล่านะครับก็จะได้มาเป็นกล่องสุ่มเนาะ skin AK นะครับผม Red Samurai นะครับผมแล้วก็ ใช้ ลูกซอง M1014 นะครับหรือลูกซองยาวนะครับในการสังหาร3คนนะครับจะได้มาเป็นกล่องสุ่มลูกซองไฟนั่นเองครับผมนะโอเคแล้วก็ใช้ MP5 นะครับในการสังหาร3คนนะครับจะได้มาเป็น skin ปืน MP5 นั่นเองครับผมนะโอเคแล้วก็นะครับใช้ UMP นะครับสังหาร3คนนะครับจะได้มาเป็น skin ปืน UMP นะครับผมเป็นกล่องสุ่มเนาะนะครับผมใช้ MP40 นะครับผมในการสังหาร3คนนะครับก็จะได้มาเป็น skin ปืนเนาะ MP40 นะนั่นเองครับผมนะโอเค ใช้ FAMAS นะครับสังหาร3ก็จะได้มาเหมือนกันครับผมเป็นกล่องสุ่มเนาะ อย่างนะครับมีโอกาสได้ถาวรนะครับผม มีโอกาสได้ถาวรแน่นอนเพราะว่ายิ่งถ้าเป็นสายฟรีนะโอกาสถาวรเยอะมากครับผมเพราะว่าผมเคยเอาตัวไก่ทำภารกิจแบบนี้นะบอกเลยว่าถาวรหลายกระบอกเลยเหมือนกันนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะเปิดด้วยซองไฟถาวรเลยก็ได้นะครับผมในกิจกรรมตรงนี้เนาะนะครับผม ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คือใครที่แบบว่า อยากรู้กิจกรรมแบบ ประมาณว่าอยากเล่นกิจกรรมนี้นะครับผมก็รีวิวไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ไปดูคลิปในช่องได้เลยนะครับเข้าไปในช่องได้เลยนะครับมีคลิปทำไว้หมดแล้วนะครับผมโอเคเนาะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์เขาเรียกว่าอะไรอยู่ตรงไหนวะไม่เจอ กดไลค์แฟนเพจ Free Fire Creator นะครับผมครบ 200,000 จะได้มาเป็นโค้ดทั้งหมด 200,000 ใบนะเป็นตั๋ว diamond นะครับผมก็อย่าลืมนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากมีข้อสงสัยคอมเมนต์ถามได้เลยครับผมถ้าเห็นก็จะตอบนะครับถ้าว่างก็จะมาตอบโอเคถ้าไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับทีนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย